ชุดอะไรชุด
เราไม่ต้องเย็บด้วยนะ ห้ามเย็บห้ามแปะนะ
เออ
ห้ามเย็บห้ามแปะ
ท้าทายมากท้าทายสุดๆเออท้าทายสุดๆเออ
ห้ามถุงน่อง
บานของบ้านกว่า แหม
โอเค
ช่วงนี้ดูสู้มือนะคะเออมันยังไงเหรอคะ
ไม่สู้ไม่สู้
เออทำไมเหรอคะช่วงนี้มันยังไงเหรอคะมันมีคนสอนทำให้เราสู้มือคนมากขึ้นเหรอคะ
ฮะ ฮะ ไม่ปกติไม่สู้ใครอยู่แล
เอ้อ
ว ไม่เคยสู้ใครเลย
อ่ะขอถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ อุ๊ยค่ะ
TikTok หวานมากเหมือนกันนะคะช่วงนี้
ยังไงอะคะ
เออเพราะเห็นแบบเออไลฟ์ทีก็จะมีคนมาหยอดทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะไม่มี
เออจริงเหรอคะฉันเห็นตลอดเลยนะคะ
อืม ค่ะ ยังอยากได้สิงโตอยู่ค่ะ หรือว่าใครจะมาส่งยูนิก็ได้ ไม่ว่ากัน
ไม่เห็นบอกเขาตลอดแล้วเขาให้ไหม
ไม่มีนะ ไม่มี
เออยัง
พี่ๆจะส่งให้ก็ได้
อ่า อ่านมาแค่นี้แล้วไปเลย
หรือพี่ๆจะใจดีส่งให้ก็ได้
เออ
กวาดทุกกล้อง
เพราะหลายคนบอกว่าโอ๊ยไลฟ์
ค่ะ
TikTok ของฐิสาคือแบบว่าหวานฉ่ำเพราะจะมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อกันนภัทรเข้าไปตลอดเอ่ยชื่อแล้วกัน
อืม อืม อุ๊ย แต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะ เขาน่าจะกลัวห้องเราแล้ว <laughs> เขาน่าจะกลัวแล้ว ตอนแรกๆก็เป็นมิตรกันอยู่หลังๆเริ่มเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
หลังๆเริ่มเป็นมิจจี้ ก็เลยแบบเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆที่เป็นญาติมิตรเนี่ย
เออ
เริ่มหายไปทีละคน
เออ
ไม่จริงๆก็อย่ากลัวค่ะ กลับมาส่งกันได้ ค่ะ
เขาติดไง
เขาหรือเปล่า
เออ
อะไรนะคะ
ไปแอบดูเขาหรือเปล่าเขาเลยกลัว
ไม่นะ ไม่ไม่ค่ะ
เออเพราะบอกว่าบางทีก็เห็นแบบเอ้ยหยอดกันไปหยอดกันมาคนหนึ่งพิมพ์อีกคนหนึ่งตอบอะไรอย่างงี้ไง
อืม อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าอุ๊ย comeback แล้วแหละ
ไม่จริงๆ เอ่อ เป็นคนอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว
อ่า
แฟนๆ แฟนๆพิมพ์มาคอมเมนต์มาเราก็อ่าน
เออแฟนๆพิมพ์มา
ใช่ แฟนคลับพิมพ์มา เราก็แบบว่าเออคุยด้วยอะไรอย่างงี้ไง
อ่าแล้วกับคนนี้ล่ะคะ
ก็ถ้าพิมพ์มาเราก็ตอบ
เออเห็นว่าช่วยโปรโมทไอ้นี่เขาด้วยช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตเวลาเขามีงานก็แบบพูดออกไลฟ์เธอบอกว่า
อืม อะไรนะคะ หรอ ตอนไหน
ตอนตอน
<laughs> ตอนไหนนะ ทำไมจำไม่ได้
ก็เห็นแบบว่าเอ้ยแบบเอ้ยวันนี้ไม่ทำไอ้นี้หรอเห็นไปคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอ
ค่ะ อืม อุ๊ย
ฉันดูไลฟ์เธอฉันดูไลฟ์เธอ
นี่เข้ามา นี่เข้ามา มาดูไลฟ์เหรอคะไม่ไม่คือจริงๆ
เออฉันดูไลฟ์เธอ
บางทีก็จะมีทั้งแบบว่า ก็จะมีแฟนคลับเราที่อยู่ประจำแล้วก็โอเคค่ะ
อ่า
ก็ตั้งแต่หลังออกรายการเนาะ ก็อาจจะมีแฟนคลับแบบเขาด้วยที่แบบว่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ ก็จะมีการพูดคุยหรือบางทีก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย งาน อ่ะ เราก็ใครมีคุยอะไรมาเราก็อ่าน ค่ะ
เมื่อไหร่จะใจอ่อนนะคะ
หือ
เมื่อไหร่จะใจอ่อนอะไร
ใจอ่อนคืออะไรอ่ะ
เออไม่เพราะตอนนี้คือแบบว่าเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่จากคู่จิ้นอ่ะเป็นแบบเออคู่จริงสักที
ค่ะ อืม ใจเย็นๆ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
เอ
ค่ะ
โอ้ล่าสุดไปรายการด้วยกันมา
รอดูนะคะ ฝากฝากรายการด้วยเลยแล้วกัน
เออ
ไหน ๆ ก็ได้ถ่ายไปแล้ว
เออ
แต่ว่า on on ตอนไหนไม่รู้
พี่เกลือชงเข้มเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เออ
คุณมีอะไรบอกคุณเกลือกิติไหมคะ
ไม่แน่ใจว่า ค่ะ ค่ะ พี่เกลือ หนูยังอยากออกรายการพี่เกลืออีกค่ะพี่เกลือ
อ้า ว
แสดงว่าหลังจากออกรายการคู่กันไปก็คืองานคู่ติดต่อมาฉ่ำเลย
คะ ก็ ยัง ยัง ยังไม่ได้มีอัปเดตค่ะ
อ่า
อืมแต่เรารับรับงานคู่กัน
แบบ
ก็จริง จริง ๆ อะ เรา เราไม่ติด แต่ว่าโอเค มัน มันไม่ได้ติดต่อแค่เราไงคะ ก็ต้องติดต่อทางฝั่งเขาด้วย
อืม
เออ
อย่างถ้าแบบว่าเออละครคู่เมื่อไหร่เพราะว่าพอเห็นว่าเอ้ยไปออกรายการด้วยกันแล้ว
ค่ะ
น่าจะมีละครคู่กันได้แล้ว
ยังไม่มีมานะคะ ยังไม่มีมา
อ่า
ก็อยากแก้ข่าวด้วยเลยเหมือนกับว่ามีแฟนคลับมาถามว่าแบบ
อ่ะ
เอ๊ะ มีละครแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่ายังค่ะ
อ่า
ยัง ใจเย็น ๆ อยู่ ไม่แน่ใจว่าข่าวอะไร
อ่า
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้
ก็คือมีอันก็คือเหตุการณ์นี้มีแฟนคลับมาถามเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าจะมีละครคู่
ก็เลย
on air อะไรอย่างงี้
ไม่ เป็น ไม่ ไม่แน่ใจว่าละครอะไรสักอย่างแบบ
อ่า
แอบซุ่มถ่าย หรืออะไรสักอย่าง
อ่า
ก็เลยแบบว่าไม่ได้ซุ่มเลย เพราะเรายังไม่รู้เลย
เออ
ยังไม่มีคิวถ่ายอะไรเลยค่ะ
ข่าวปลอมเนาะแก้ข่าว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่แต่แต่ก็คือถ้าติดต่อมาก็ได้
ก็ได้ ก็ได้
ยังจะเขินเขาไหมอะ
ไม่แหละ ไม่นะ ไม่นะ
เออ
ไม่นะคือพี่สาไม่ใช่พี่สาไม่เขินค่ะอีกคนนึงค่ะ
ไม่นะ ไม่นะ ค่ะ
เออ
ไม่ ไม่แหละ เพราะว่าทำงานก็น่าจะแบบ ก็จริงจังใช่
อ่า
แต่ตอนไปออกรายการเขาดูแลดีไหมคะเพราะเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาเป็นเจ้าถิ่นหมายถึงว่าจะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริง ๆ พี่ ๆ ทุกคนก็ช่วย ช่วยกันสุด ๆ ค่ะ เพราะเราก็ถือว่าเป็นแบบ
เออ
น้องใหม่ในรายการด้วย
อืม
อือฮึ
แต่ เออเขาก็บอกว่าแกแอบรุ้นกันแบบว่าเออ
ค่ะ อ๋อ ก็จริง ๆ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร แบบ
เชียร์
เอ่อ เชียร์แล้วก็ซัปพอร์ตทั้งตัวเรา แล้วก็ตัวเขาด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันก็ ก็อย่างที่บอกไปมัน มันก็นานมากจริง ๆ ที่แบบว่า เออ ไม่ ไม่ได้เจอกัน แล้วพอกลับมาเจอกันแล้วยังมีแฟน ๆ ที่แบบ เออ คอยติดตามทางเราทั้งคู่อยู่อะค่ะก็
อืม
ก็ขอบคุณด้วยมาก
แต่เวลาเขาถามว่าแบบเออแบบ
ๆ
สถานะเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ยัง
อือฮึ เป็นเพื่อนกัน เอาจริง ๆ คือเพิ่งกลับมาเจอกันเองนะ
อ่า
เออ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่แต่จะรู้ได้ไหมมันเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหม
เนาะ บางทีมันก็ ไม่ ตอบไม่ได้ ยังตอบไม่ได้ค่ะ
แต่เราก็รู้จักเขามานานแล้วไง
ใช่ ๆ แต่มันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยไงคะ คือ ก็อาจจะโตขึ้นกันทั้งคู่ด้วยค่ะ
เขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
อืม
ไม่เก็บได้
อืม ก็ก็โตขึ้นค่ะ
อืม
ก็โตขึ้น ก็แต่ก็ยังมีความเป็นเขาเหมือนเดิม
อืม
<laughs> เอ๊ะ ยังไง
โตชอบชอบเลย
อย่าขำ อย่าขำ
เออ ซึ่งในความเป็นเขาของที่เขาเป็นเรา
อือฮึ
โอเคไหมคะ
คืออะไรคะ?
ก็บอกว่าเขาโตขึ้นแต่เขาก็ยังมีความเป็นเขาอยู่ซึ่งไอความเป็นเขาเราแบบ
อือฮึ ๆ
ใน part ที่เพื่อน
เออ
เรายังโอเคไหม
เราโอเคไหมคะ
แบบข้อไหนอะ เรื่องไหน เรื่องไหน ไม่ก็โอเค เขาก็โตขึ้นแหละ ประสบการณ์ชีวิตก็แบบ เขาก็คงได้เจออะไรที่แบบว่า เออ ผ่านมาแล้วก็ได้เรียนรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ส่วนตัวไม่ติดใช่ไหมคะถ้าแฟนคลับยังเชียร์ยังยังอยากเชียร์ต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ ม ก็น่ารัก น่ารักดีค่ะ ก็จริง ๆ ก็อย่างที่บอกไปคือขอบคุณที่แบบ เออ ยังมีคนซัปพอร์ตเราอยู่ เพราะว่ามันก็นานมากจริง ๆ แล้วก็แบบ เออ ก็หลาย ๆ คนก็ยังรู้สึกว่าแบบ เออ น่ารัก แล้วก็ยังจำ จำกันได้ อะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากมีคนอยากเห็น TikTok คู่อีกนะคะหลังจากที่กิน
ค่ะ อ๋อ
จะมีเห็นอีกไหมคะ
ส่วนส่วนมากแฟน ๆ ก็จะเชียร์ว่าอยากให้เขาขึ้นไลฟ์ด้วย
อ่า
แต่เขาไลฟ์เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ไง
เนี่ย เนี่ย
เพราะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไงคะอืม
ลองลองชวนดูลองชวนดู
เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เวลาที่เขาเข้ามาแบบคอมเมนต์อะไรก็บอกเขาว่าเออมาจอยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี มี มี ส่วนมากแฟน ๆ อะถาม แต่ไม่รู้ว่ายังไง <chuckles> เพราะเขาก็จะหายไปเลย ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณ
นะคะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า อินเสิร์ตป่ะอ่าตรงกลางแป๊บ
ค่ะ
เออ